ยายหมอน ยายหมอย
ให้โตซื้อมา
<laughs> คือเขาเว้าอีหลีเนาะ
ให้โตซื้อมาเลย
ยายหมอย ยายหมอน เฮ้ย สะเงอะสะเงอะเจ้าได้สมเขาเว้า <laughs> อย่าเว้าได้ใดก็เว้าเด้อ แม่มอนบ่ได้ฮ้าย เม่นมาโลด เว้าใส่แม่มอนนะ ยิ้ม อยากให้โลกนี้มีแต่ฮอยยิ้ม เจ้ายิ้มข้อยยิ้ม ต่างคนต่างยิ้มด้วยความจริงใจ แม่นบ่ล่ะ <laughs> มาโลด มากะสิหอมแก้มโลด คนที่เม่นเว้าใส่แม่มอน เม่นหยอกแม่มอนน่ะนะ แม่มอนถือเว้าหยอกเด้อ บ่ได้ฮ้าย บ่ได้ยาก มาโลด ข้ามมาหาแม่มอนน่ะ สิหอมแก้ม <laughs> เฮ็ดแนวแซ่บๆ ของกินให้กิน สิกินหยัง มาโลดเด้อ แม่มอนใจดีใจกว้างเด้อ มาโลด บ่ได้ฮ้ายจักหน่อยเลย สิเว้าหยังก็ว่าแล้วไปโลดซะ บ่ฮ้าย ความฮ้าย ความเกลียด ความแค้นมันบ่ดี พาให้เสียสภาพจิต พาให้เสียสุขภาพ พาให้เฮาคิดหลาย แม่นบ่ เฮาบ่ต้องคิดหยัง คิดสบายใจละพอ ม่วนในใจ บ่ท้อแท้ตัวเอง ให้กำลังใจตัวเองเสมอนะ มันดีที่สุด อายุสิหมั้นสิยืน ร่างกายก็แข็งแฮง จิตใจก็โล่ง ว่าซั่นซะเนาะ นี่นะ แม่มอนเว้าแนวนี้แหละ ต้องคิดหยังหลาย โอเค คลิปนี้ก็บ่มีอีหยัง
ต้มปลา
เออ ต้มปลาก่อน เอาพี่น้อง น้องก็เฮ็ดหยังกัน
แล้วคั่นมักส้ม
เออ อันส้มปลาบ่ให้มันคาวเนาะ แต่ว่าฝีมือการเฮ็ดข้าวปุ้นน้ำยาต้องม่วนเล่นบ่ จ้า เออ พี่น้อง แต่อ้วนน้อยสิโชว์ก้อยปลา พอแล้วขั้นเอ็ดขั้นหน่อยก่อน เออ เอาพี่น้อง นี่มันติด พี่น้อง โอ้ย เอา มื้อนี้หวยออกว่าเจ้าว่าจังได๋บ่ได้
ถูกค่ะ ขอให้ถูกรางวัล รางวัลใดก็ได้ซะ
เออ อ้นน้อยกับอัน กับป้ามนเพิ่นพี่น้อง
ลอตเตอรี่ สิหยุดพักผ่อนจะหน่อย
สาธุให้ถืกนะเนาะ
แม่ถ้าถืกเลยสิหยุดพักผ่อนเลยนะ
เออ
พักผ่อนก่อน ทำใจก่อนสักเดือนหนึ่งว่าซั่นซะ อ้นเลย
แต่ว่าซื้อหวยมันก็คือว่าละมันดวงเนาะ แล้วแต่ดวงไผดวงมันพี่น้อง โอเค สาธุ
แต่ได้
ทางพุ่นก็วงหนึ่งแล้วพี่น้อง ทางพุ่นก่อนนะแม่เนาะ เอาเนื้อมันก่อนพี่น้องครับ ระวังเด้อ หม้อใหญ่ ผักนี่จัดเต็มเด้อพี่น้อง เมื่อกี้นี่ออโต้
ออโต้ว่าซั่น
เอ้ย กินกับข้าวเลยหิวเลยบาดนี้ เอาพี่น้อง วันนี้ก็พาหลานสาวคนงามเพิ่นแวะมาแอ่วมาป่าพี่น้อง น้องท้อง พอได้มาอยู่นำ พอได้อาศัยเพิ่นพี่น้อง เพิ่นมาเนี่ย เอา ขัวเข้าไปก่อน
ออก 22 อีอ้น
ออก 22
ออก 22 เลขท้ายสอง
ตัว เลขท้ายสองตัว สอง ย่างไปทางนี้ ย่างไปผู้อื่นนะ น้องมนต์แล้วก็เฮ็ดไปก่อนนะ ข่อยทั้งเที่ยข่อยก็ย่างไปเบิ่งลูกข่อยนะ เอามาเทใส่น้ำในหม้อเราพี่น้อง เลขออก 52 พี่น้อง เลขบน ปี 61 ปี 61252
252
เออ ปี 61252
เหลือใจเด้อเนาะ
เหลือใจยังไง ว่าอันเอาก้อนเลียนลงไปว่าเหลือใจพี่น้อง
เหลือใจเลขนี่แหละ พอซื้อ 22 อะ
โอ้ อันเพิ่นว่าเพิ่นซื้อเพิ่นเลยว่า 22 เอาพี่น้องเบิ่งสีสันนะ เจ้าคือม่วนเด้อ
สัญญาว่าจะรักมัน
ลิขสิทธิ์จ้ะ
เวียนเทียน
เบิ่งพี่น้องแม่ คน คน คนใช่ไหม พี่น้อง กินบะทันก้อนเลย ส่วนกินร่วมเนี่ยอาจจะเป็นคุณแม่หมอนพากินพาเที่ยวของเรา ส่วนบ่าวเพชรมา เป็นคนรับใช้ว่าซั่นซะ ผัวเมียสองคนแต่พี่น้องป้องปายอยู่ดีสบาย รอกินอย่างเดียว ของครัวมันข่อยกับเมีย <laughs> เออ เอา
เลขก็บ่ค่อยถืก ถืกแดกตามเคย ก็กินข้าวปุ้นแซ่บกว่า
แม่น <laughs> เออ ไป ไป ไปนั่งตั้งกินดีๆ ว่าจะเนี่ย ไป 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 เอาพี่น้องเอ้ย ลบไปใช้กับอะไรดอกพี่น้องเอ้ย <laughs> เสียงเพลง
หิวข้าว เขายังไม่ได้กินข้าวเลยพี่น้องเด้อ
มานะ ลูกข่อยเป็นหยังบ่ได้ทางคุณ
ข่อยประเดิมก่อน
อ๋อ สบายดีพี่น้อง แบบนี้ล่ะ ทางคุณเขาเจ้ามีงานแต่งงานดองกัน
เขาม่วนกันอยู่
แซ่บแล้ว
สลบเลย
มานะ ลูกข่อยฮ้องเพลงมาอยู่พี่น้อง
เบิดตักหลายค่ะ โอ้ย ดูสิ 22 22 ก็เอาลงไป 22 22 นั่นเอง เลขเขาเอามาให้ หวยเขาเอามาให้
ขออนุญาตนั่งกินแบบนี้ครับพี่น้อง มาขออนุญาตจับกิน เพราะฉะนั้น แหม ติดลิขสิทธิ์มาเนาะบัดนี้เนาะ จะมานั่งน้อง มันร้องเพลงนำยาย บ้านเรา อ๋อ สาวมนต์ เอฟซีโทรมา
อาบน้ำแล้วก็จะขึ้นบรรทม ตอนนี้ยังบ่ได้อาบน้ำ แต่งหน้าเข้าไปนอนแล้วก็ แต่งหน้าเข้าไปนอนแล้วก็ แต่งหน้าเข้าไปนอนแล้วก็